พระศาสดาของเรา ฉันอาหารในบาตร คิดว่าเหลือไหม ใครคิดว่าพระเจ้าฉันอาหาร จะถามสองอันนะเหลือกับไม่เหลือใครว่าพระเจ้าฉันอาหารไม่เหลือช่วยยกมือหน่อย อ่า อ่ามือลงใครว่าพระเจ้าฉันอาหารเหลือ ช่วยยกมือหน่อย โอ้สูสีนะสูสี สูสีอืม ยังไม่เฉลยเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเฉลย ถ้าไม่เหลือก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเหลือ เฉลยไปทีละอันก็ได้เฉลยไปทีละอัน พระพุทธเจ้า ก็ยังทรงฉันอาหารเหลือ อ่า สำหรับผู้ที่ยกมือฉันอาหารเหลือนะ ทีนี้ มันก็มีคำถามมีข้อสงสัยต่อไปว่า อาหารที่พระเจ้าฉันเหลือเนี่ย ท่านจะทำยังไง กับอาหารที่ฉันเหลือ อ้าวมีให้ สองคำตอบสองช้อยนะหนึ่ง ทิ้ง สอง เอาไปทำประโยชน์ต่อ อ่าอันนี้คิดหนักอันนี้คิดหนัก อ้าวใครว่า อาหารที่พระเจ้าฉันเหลือนั้น พระเจ้าเอาไปทำประโยชน์ต่อไหนยกมือ อ่ามือลง ใครว่าพระเจ้านำไปทิ้ง ยกมือ ทิ้งเนี่ยน้อยกว่าเอาไปทำประโยชน์นะอ่า ขอเฉลยว่า ทิ้ง <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูพระสูตรเดี๋ยวให้ดูพระสูตร <laughs> อ่า แล้วก็จะมีอีกนะถ้าทิ้งทิ้งที่ไหน อ่ามีทิ้งทิ้งที่ไหน แต่นั้นคงยากเกินไปสำหรับเรา ทีนี้ เมื่อเหลือแล้วเนี่ย มีบางมุมที่ให้นำไปทำประโยชน์นิดนึง อ่า ในพระสูตรที่บอกอนุญาตให้ภิกขุเนี่ย ฉันอาหารเหลือของภิกขุไข้ได้หรือฉันอาหารเหลือของภิกขุที่ ฉันอาหารที่ยังเหลือคืออาหารที่เป็นเดน แต่ในพระสูตรนี้ มีภิกขุสองรูป กำลังหิวมาเลย แล้วผู้เจ้าก็ ฉันอาหาร อิ่มแล้ว ผู้เจ้าฉันอาหารอิ่มแล้วเพียงพอต่อความต้องการแล้ว พอฉัน เสร็จแล้วเหลือ ผู้เจ้าก็บอกภิกขุว่าอ่ะ เนี่ยอาหารเหลือ ให้ฉันเถอะ นำไปฉัน ต่อ ภิกขุรูปหนึ่ง คิดในใจ ไม่ฉันดีกว่า ภิกขุอีกรูปหนึ่งบอก เราจะฉันเพื่อบรรเทาความหิว และจะยังชีวิตให้พอเป็นไปในวันนี้ ส่วนภิกขุรูปแรกก็บอกว่าไม่ฉัน เราจะ ทนต่อความหิวนี่แหละ ให้ชีวิตเป็นไปในวันนี้เพราะพุทธเจ้าบอกว่า ให้เราเป็นธรรมทายาทอย่าเป็นอามิตรทายาท และเราก็มองว่า อาหารในบาตรก็เป็นอามิตรเหมือนกัน ไม่ทานดีกว่า นี่ภิกขุรูปหนึ่ง คิดอย่างนี้ภิกขุรูปสองบอกฉัน ภิกขุสองรูปนี้คิดอยู่อย่างนี้ ถามว่า พุทธเจ้าชมรูปไหน อ่า รูปหนึ่งไม่ฉัน รูปที่สองฉัน อาหารที่เหลือจากพระพุทธเจ้า แล้วผู้เจ้าก็บอกด้วยว่ามอบให้ จงฉันเถิดรูปหนึ่งไม่ฉันรูปสองคิดว่าจะฉัน ใครคิดว่า ไม่ฉัน รูปที่ไม่ฉัน ได้รับการสรรเสริญช่วยยกมือ ไม่ฉันยกมือนะอ่าไม่ฉันใครคิดว่ารูปที่ฉัน ช่วยยกมือ โอ้โหยกมือกันพรึบ เกือบทั้งหอลเลยฉันใช่ไหม อ่าแสดงว่ามติส่วนใหญ่ของเราบอกฉันดีกว่า ขอเฉลย ขอเฉลย พระเจ้าสรรเสริญผู้ไม่ฉัน พระเจ้าสรรเสริญผู้ไม่ฉัน หักมุมทุกทุกคนเลย โอ้โห เราไปดูพระสูตรกันดีกว่า เพื่อความสบายใจ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถีณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเหล่านั้นทูลรับว่าพระเจ้าข้าดังนี้ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงเป็นธรรมทายาทของเราเถิด อย่าเป็นอามิตรทายาทของเราเลย เรามีความเอ็นดูในพวกเธออยู่ว่าทำอย่างไรหนอ สาวกทั้งหลายของเราจะพึงเป็นธรรมทายาทจะไม่พึงเป็นอามิตรทายาท ภิกขุทั้งหลาย ถ้าพวกเธอจะพึงเป็นอามิตรทายาทของเรา ไม่เป็นธรรมทายาทไซ ด้วยความที่พวกเธอเป็นอามิสทายาท ไม่เป็นธรรมทายาทนั้น ทั้งพวกเธอ ทั้งเราพึงถูกวิญญูชนติเตียนได้ว่า พวกสาวกของพระศาสดาพากันเป็นอามิสทายาท ไม่เป็นธรรมทายาท ภิกขุทั้งหลาย เป็นธรรมทายาทของเราไม่เป็นอามิสทายาทไซ ด้วยความที่พวกเธอเป็นธรรมทายาทไม่เป็นอามิสทายาท ถ้าพวกเธอ พึงเป็น อามิสทายาทนั้นทั้งธรรมทายาทนั้นทั้งพวกเธอ ทั้งเราไม่พึงถูกวิญญูชนติเตียนว่าพวกเธอพวกสาวกของ พวกเธอ พระศาสดาพากันเป็นธรรมทายาทไม่เป็นอามิสทายาทเพราะเหตุนั้นแหละ ภิกขุทั้งหลาย เธอจงเป็นธรรมทายาทของเราเถิดอย่าเป็นอามิสทายาทเลย เรามีความเอ็นดูในพวกเธออยู่ว่าทำอย่างไรหนอสาวกทั้งหลายของเราพึงเป็นธรรมทายาทไม่พึงเป็นอามิสทายาทภิกขุทั้งหลาย ถ้าเราบริโภคเสร็จ อิ่มหนำสำราญเป็นอันดีเพียงพอแก่ประโยชน์แล้วแต่บิณฑบาตของเรา ยังมีเหลืออยู่ อันจำต้องทิ้งในเวลานั้น ภิกขุสองรูปอันความหิวและความถอยกำลังครอบงำแล้ว พากันมา เราพึงกล่าวกับเธอทั้งสองอย่างนี้ว่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เราบริโภคเสร็จอิ่มหนำสำราญเป็นอันดี เพียงพอแก่ประโยชน์แล้ว แต่บิณฑบาตนี้ของเรายังมีเหลืออยู่ อันจำต้องทิ้ง เธอทั้งหลาย หวังจะบริโภคก็จงบริโภคเถิด ถ้าเธอทั้งหลายจักไม่บริโภคเราจักทิ้งเสียในที่ปราศจากของสดเขียว หรือจักเทเสียในน้ำที่ไม่มีตัวสัตว์ณบัดนี้ ภิกขุสองรูปนั้นรูปหนึ่งมีความคิดอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคเสวยเสร็จอิ่มหนำสำราญเป็นอันดี เพียงพอแก่ประโยชน์แล้วแต่บิณฑบาตของพระผู้มีพระภาคนี้ยังมีเหลืออยู่ อันจำต้องทิ้งถ้าเราทั้งหลายจักไม่บริโภคพระผู้มีพระภาค ก็จักทรงทิ้งเสียในที่ปราศจากของสดเขียว หรือจักทรงเทเสียในน้ำที่ไม่มีตัวสัตว์ณบัดนี้ แต่พระผู้มีพระภาคตรัสสอนไว้ดังนี้ว่า ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงเป็นธรรมทายาทของเราเถิดอย่าเป็นอามิสทายาทเลย ก็บิณฑบาตนี้เป็นอามิสอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่ากระนั้นเลย เราไม่พึงบริโภคบิณฑบาตนี้ พึงยังคืนและวันนี้ให้ล่วงไปอย่างนี้ ด้วยความหิวและความถอยกำลังนี้แหละ เธอจึงไม่บริโภคบิณฑบาตนั้น แล้วยังคืนและวันให้ล่วงไปอย่างนี้ ด้วยความหิวและความถอยกำลังนั่นเอง ส่วนภิกขุรูปที่สองมีความคิดอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาค เสวยเสร็จอิ่มหนำสำราญเป็นอันดีเพียงพอแก่ประโยชน์แล้ว แต่บิณฑบาตของพระผู้มีพระภาคนี้ ยังมีเหลืออยู่อันจำต้องทิ้ง ถ้าเราทั้งหลายจักไม่บริโภคพระผู้มีพระภาคจักทรงทิ้งเสียในที่ปราศจากของสดเขียว หรือจักทรงเทเสียในน้ำที่ไม่มีตัวสัตว์ณบัดนี้ อย่ากระนั้นเลย เราพึงบริโภคบิณฑบาตนี้บรรเทาความหิวและความถอยกำลัง พึงยังคืนและวันนี้ให้ล่วงไปอย่างนี้ เธอจึงบริโภคบิณฑบาตนั้นบรรเทาความหิวและความถอยกำลังพึงยังคืนและวันนั้นให้ล่วงไปอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นแม้จะบริโภคบิณฑบาตนั้น บรรเทาความหิวและความถอยกำลัง พึงยังคืนและวันนั้นให้ล่วงไปอย่างนี้ ถึงอย่างนั้น ภิกขุรูปก่อนโน้นยังน่าบูชาและสรรเสริญกว่า ข้อนั้นเพราะเหตุใด ภิกขุทั้งหลาย เพราะข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อความมักน้อยสันโดษขัดเกลาเลี้ยงง่าย ปรารภความเพียรแก่ภิกขุนั้นสิ้นกาลนาน ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแลพวกเธอจงเป็นธรรมทายาทของเราเถิด อย่าเป็นอามิสทายาทของเราเลย เรามีความเอ็นดูในพวกเธอว่าทำอย่างไรหนอ พวกสาวกของเราพึงเป็นธรรมทายาท ไม่พึงเป็นอามิสทายาท พระผู้มีพระภาคสุคตเจ้าได้ตรัสพระพุทธพจน์นี้แล้วจึงเสด็จลุกขึ้นจากอาสนะเข้าสู่พระวิหาร อันนี้เป็นพระสูตรนี้ที่นำมาให้พวกเรานะ ลองอ่าพิจารณากันนะ ก็ อาจจะ หักมุมนิดหน่อยนะ ก็ทายผิดกันเยอะไม่เป็นไร ถ้าอาจารย์ทายก็ทายว่าฉันเหมือนกันนะ แต่พออ่านไปโอ้ผู้เจ้าสรรเสริญผู้ที่ไม่ฉัน นะอืม